ครับสวัสดีครับ เราจะมานำเสนอของตัว Surface Go นะครับ ตัวนี้เป็น RAM 8 ROM 128 GB นะครับ ตัวนี้ที่เรามานำเสนอก็คือ สามารถใช้งานง่ายต่อการ Present หรือจะใช้เรียน Online เพราะว่าตัว Surface ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถใช้ Windows ได้ 100%นะครับ ตัวนี้เราจะมาให้ดูว่าตัว Surface Go เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับทีวีที่เป็น Smart TV ที่มีบลูทูธได้เลยนะครับ เข้ามาที่บลูทูธแล้วก็ Add Bluetooth and Device นะครับ แล้วก็เข้ามา Add แล้วเราจะเห็นตัวบรรทัดที่ 2 ก็คือ Wireless Display or Dock นะครับ กดเข้ามาเลย ก็จะเห็นเจออุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อก็คือที่เป็น TV LG ครับ จะเห็นว่าพอเรากดเชื่อมต่อแล้วจะมีข้อความเด้งไปที่ทีวีครับแล้วเราก็กด accept เลย แต่ว่าในกรณีที่ทีวียังไม่ได้กดยอมรับต้องกดยอมรับทีวีก่อนนะครับ จะเหมาะมากกับการที่ลูกค้าเอาไปใช้ในการ present นะครับ present ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ในการเรียน Online ที่ขึ้นจอใหญ่นะครับ ถ้าเกิดที่ดูครับ เห็นไหมตอนนี้เชื่อมต่อแล้วทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมดนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากครับ touch screen ได้เรียน Online ได้ ครบเลยครับ ขอฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ